FTA คืออะไร และเขตการค้าเสรีคืออะไร เขตการค้าเสรีหรือ Free Trade Area หรือที่มีชื่อเรียกกันสั้นๆว่า FTA คือการตกลงระหว่างสองประเทศหรือมากกว่านั้นขึ้นไป เพื่อลดอุปสรรคทางการค้าระหว่างประเทศ ทำให้การค้าเสรีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลดอัตราภาษีศุลกากร ช่วยอำนวยความสะดวกทางด้านการค้าและการลงทุน ทำให้ประเทศคู่สัญญาสามารถแลกเปลี่ยนการค้าและการลงทุนได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีต้นทุนที่ต่ำลง ด้วยเหตุนี้เองประเทศไทยจึงได้มีการตกลงร่วมมือทางการค้าในลักษณะนี้กับอีกหลาย ๆ ประเทศ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการค้าและการลงทุนกับนานาประเทศ เช่น จีน อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลี ออสเตรเลีย และอาเซียน นอกเหนือจากผลประโยชน์ที่จะทำให้ผู้ประกอบการสามารถส่งออกได้แล้ว ผู้ประกอบการที่นำเข้าสินค้า ก็สามารถซื้อสินค้าที่มีคุณภาพดีหลากหลายได้มากยิ่งขึ้น ในราคาที่ถูกลง นั่นก็เป็นเพราะว่าข้อตกลง FTA ที่ช่วยลดกำแพงภาษีลงทั้งสองฝ่ายนั่นเอง